สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับอาจมีรถตักนะครับเป็นรถตักของยี่ห้อ HITACHI นะครับมาแนะนำให้ชมกันนะครับเจ้าตัวนี้นะฮะก็จะเป็นรุ่น ZW 220-5B นะครับเรียกได้ว่าเป็นรถรุ่นใหม่ล่าสุดกันเลยนะครับตัวนี้นะครับสภาพของเขาเนี่ยจะมาค่อนข้างสดใหม่มากๆนะครับการขับขี่ของเขาเนี่ยก็จะค่อนข้างเงียบนิ่งแล้วก็นิ่มมากๆเลยนะครับนี่นะฮะแล้วก็แน่นอนนะครับเจ้าตัวรถตักไซส์ ZW220 แบบนี้นะครับเขาก็จะเป็นรถตักที่มีขนาดบุ้งกี่3 คิวครึ่งนะครับเดี๋ยวไปดูสภาพบุ้งกี่กันก่อนเลยนะครับ นี่นะฮะบุ้งกี่ก็มาเนื้อเต็มนะครับอันนี้อาจจะมีรอยดินนิดนึงนะครับตะกี้เพิ่งถ่ายวิดีโอตอนขับทดลองใช้งานแบบเต็มสูบไปนะครับเพิ่งถ่ายเสร็จนะฮะก็อาจจะมีรอยเลอะนิดนึงนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะไม่เป็นไรนะครับนี่นะฮะบุ้งกี่มาเนื้อเต็มนะครับ แล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับขนาดยางที่เขาให้มานะครับตัวนี้เนี่ยก็จะใช้เป็นยางเบอร์ 23.5 25 นะครับเป็นยางมาตรฐานของรถตักไซส์3คิวครึ่งแบบนี้นะครับสภาพยางก็มาหมดสวยหมดทุกเส้นเลยนะครับ นี่นะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับเจ้าของเก่าเนี่ยนะฮะดูแลรถค่อนข้างดีเลยนะครับเนี่ยนะครับเขาจะมีแผ่นยางเนี่ยรองเศษวัสดุกันเศษวัสดุเข้าสลักหมดเลยทุกช่องเลยนะครับนี่นะฮะเจ้าของเก่าดูแลรถดีมากๆนะครับ แขนเขื่อนก็ไม่มีรอยร้าวรอยดามแน่นอนนะครับรถใหม่ๆอย่างนี้นะครับ นี่นะฮะบันไดบังโคลนสวยหมดนะครับหัวเก๋งเนี่ยไม่มีผุเลยนะครับ นี่นะฮะเดี๋ยวมาลองดูสภาพเครื่องยนต์กันนิดนึงนะครับตัวนี้นะครับก็ตามสไตล์รถตัก HITACHI TCM เลยนะครับเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยนะครับจะเหมือนกับ6ล้อ10ล้อบ้านเรานะครับตัวนี้ก็เช่นกันนะฮะตัวนี้เนี่ยเขาจะใช้งานเป็นเครื่องยนต์คัมมิน B67 นะครับB67 นะตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์มาตรฐานของรถตักไซส์ ZW 220 คันนี้นะครับเดี๋ยวไปดูสภาพเครื่องยนต์ใกล้ๆกันครับ เนี่ยนะครับสภาพฝั่งหัวฉีดเนี่ยมาสวยมากๆเลยนะครับตัวนี้นะครับ เครื่องยนต์มาสวยมากนะไม่มีจุดรั่วซึมตรงไหนของตัวเครื่องยนต์เลยนะครับแล้วก็เนี่ยนะพอเขาเป็นรุ่นใหม่นะครับ body ด้านหลังของเขาเนี่ยก็จะมีความ modern ทันสมัยนะครับมีการเล่นความโค้งความเหลี่ยมตัดให้มันดูมีความทันสมัยมากขึ้นนะครับก็สวยมากๆหล่อมากๆเลยนะครับนี่นะฮะ สภาพสวยนะครับเดี๋ยวเรามาดูสภาพฝั่งเทอร์โบกันบ้างนะครับตัวนี้นะครับเครื่องยนต์คัมมินตัวนี้เนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์6สูบเทอร์โบนะครับเป็นเครื่องยนต์6สูบเทอร์โบนะ เนี่ยนะครับสภาพสวยนะครับ นี่นะครับสวยจัดนะครับคันนี้นะครับ สภาพมาโคตรสวยนะครับเครื่องยนต์ก็ทำงานได้เงียบมากๆนะครับพอเป็นรุ่นใหม่เนี่ยเขาจะทำงานได้เงียบมากๆเลยนะครับ เนี่ยนะครับพอปิดเครื่องไปก็แทบไม่ได้ยินเสียงเครื่องแล้วนะครับ นี่นะบังโคลนบันไดสวยหมดนะครับเดี๋ยวมาดูสภาพเกียร์กันนิดนึงตัวนี้นะครับเขาจะเป็นเกียร์ torque ธรรมดานะครับแต่ว่าพอเป็นรถรุ่นใหม่ขึ้นมานะครับเขาจะมีฟังก์ชันเกียร์ออโต้มาให้เราได้เลือกใช้งานด้วยนะครับอยู่ที่ด้านบนหัวเก๋งนะครับเดี๋ยวผมพาขึ้นไปดูอีกทีหนึ่งแต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูสภาพลูกเกียร์กันก่อนนะครับ นะครับสภาพเกียร์มาแห้งสวยดีหมดเลยนะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับเขาเป็นลูกเกียร์รุ่นใหม่นะครับตัวนี้เนี่ยเขาจะเรียกรุ่นว่าเกียร์ ZF นะครับตัวพวกนี้นะครับก็จะขึ้นชื่อเรื่องความถึกทนของลูกเกียร์มากๆนะครับเกียร์ของเขาเนี่ยจะมีความแรงปูดปาร์ตเลยนะครับตัวนี้นะครับ โอเคอันนี้ก็จะเป็นสภาพรอบคันนะครับแล้วก็เป็นสภาพในส่วนของเครื่องยนต์นะครับของเจ้าคันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูสภาพด้านบนหัวเก๋งกันต่อนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะลองขับให้ดูกันนิดนึงนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าการขับทดลองใช้งานของเขาเนี่ยเป็นยังไงจะนิ่มจริงหรือเปล่านะครับไปดูกันครับ ถัดขึ้นมานะครับในส่วนของด้านบนที่นั่งคนขับนะครับเนี่ยนะหน้าตาภายในเนี่ยบอกได้เลยว่าสวยเหมาะสมกับสภาพภายนอกเลยนะครับนี่นะสภาพภายในสวยมากนะครับไม่ได้มีรอยแตกหรือว่ารอยหักของชุดเฟอร์นิเจอร์เลยนะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้นะฮะมีถังดับเพลิงมาให้ด้วยนะครับ safety เขาพร้อมจริงๆนะครับมาเดี๋ยวผมลองนั่งให้ดูนะครับ อึ๊บ นี่นะครับพอนั่งแล้วเนี่ย feeling ก็จะประมาณนี้นะครับตัวนี้นะครับระบบ control ของเขาเนี่ยก็จะเป็น control คู่แบบนี้นะครับเป็นระบบ control คู่นะครับแล้วก็หน้าจอของเขาเนี่ยก็จะเป็นหน้าจอสีแบบใหม่แล้วนะครับก็จะดูง่ายใช้งานได้ง่ายนะครับดูสวยงามนะครับนี่นะฮะ แล้วก็ตัวนี้นะครับอย่างที่ผมได้แจ้งไปเป็นเกียร์ torque ธรรมดานะครับตัวนี้เนี่ยเขาจะมีเกียร์มาให้เรา5เกียร์นะครับเดินหน้า5เกียร์ถอยหลัง5เกียร์แบบนี้นะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับที่ผมได้แจ้งไปนะครับเขาเป็นรถรุ่นใหม่นะครับเขาจะมีฟังก์ชันระบบเกียร์ manual auto มาให้เราด้วยนะครับตัวนี้นะครับ manual ก็จะกดไว้ตรงกลางนะครับแต่ว่าถ้าเป็น auto เนี่ยก็จะมี2ระดับนะครับมี auto 1กับ auto 2นะครับก็เลือกได้เลยนะครับแล้วแต่คนขับที่นั่งงานถนัดเลยนะครับ นี่นะฮะ โอเคเดี๋ยวเรามาลองขับ test กันดูนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเริ่มจากแรงปั๊มแขนก่อนเลยนะครับ นี่นะฮะนิ่มมากนะครับกดตัวลอยได้นิ่มๆสบายๆเลยนะครับ นะฮะแรงปั๊มทำงานได้แรงดีปกติเลยนะครับ นี่นะครับจังหวะการยกแขนก็ทำได้ไวตอบสนองตามไม้ตามมือดีมากๆนะครับ ไวดีมากๆนะครับ นี่นะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาลองระบบเกียร์กันบ้างนะครับเกียร์ก็จะเป็นเกียร์เบรกมือแบบไฟฟ้ารุ่นใหม่แบบนี้แล้วนะครับ นี่นะฮะเดี๋ยวเราขออนุญาตเริ่มจากเกียร์2ไล่ไปถึงเกียร์5เลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองเป็นแบบเกียร์ manual นะครับเริ่มจากเกียร์ถอยหลังกันก่อนเลยนะครับ นี่นะฮะ นี่นะพวงมาลัยนิ่มมากๆนะครับ นี่นะเกียร์3นะครับ เกียร์4นะครับ แล้วก็เกียร์5นะครับ พวงมาลัยนิ่มมากนะครับจังหวะการเปลี่ยนเกียร์อะไรของเขาเนี่ยทำได้นิ่มแล้วก็ smooth มากๆเลยนะครับนี่นะฮะเดี๋ยวเรามาลองเกียร์เดินหน้ากันบ้างนะครับเริ่มจากเกียร์2เหมือนเดิมนะครับไปเลยนะครับเกียร์2เกียร์3นะครับเกียร์4นะครับ แล้วก็เกียร์5นะครับ นี่นะฮะ เกียร์ของเขาเนี่ยก็ใช้งานได้ครบทุกเกียร์เลยนะครับแล้วก็จังหวะการเหยียบจังหวะการเร่งการเปลี่ยนรอบของเขาเนี่ยทำได้แรงแล้วก็ไวดีมากๆนะครับเนี่ยนะนิ่มดีมากๆเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการลองขับเบื้องต้นนะครับแล้วก็เป็นในส่วนของสภาพนะฮะที่นั่งด้านบนคนขับของเจ้าตัว ZW220-5B คันนี้ครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับเจ้าตัวรถตัก HITACHI นะครับ ZW220-5B คันนี้นะครับก็สามารถโทรมาสอบถามเพิ่มเติมนะครับได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตัวนี้ด้านบนซ้ายมือได้เลยนะครับแล้วก็พอใครติดต่อเข้ามานะครับอาจจะมีรูปของเขาเนี่ยพร้อมกับวิดีโอนะครับรายละเอียดรอบคันนะฮะวิดีโอเดินพาชมรอบตัวเนี่ยนะครับแล้วก็เป็นวิดีโอตอนขับทดลองใช้งานของเขาเนี่ยนะครับแบบเต็มสูบเต็มระบบนะครับส่งให้กับลูกค้าได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีหนึ่งด้วยนะครับ นี่นะคันนี้นะครับก็บอกได้เลยว่ามาสวยมากๆนะครับนี่นะครับมาสวยมากๆนะครับท่านใดที่กำลังตามหารถรุ่นใหม่ไซส์ใหญ่ๆเนี่ยตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์แน่นอนนะครับท่านใดที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับกับเจ้าตัว HITACHI ZW220-5B คันนี้ครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากกด Subscribe นะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ